ก็บอกได้คำเดียวเลยนะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ผมไม่อยากเล่นมากนะ เป็นเกมแบบว่า ผมเคยโหลดมาเล่นแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ลบทิ้งไปเลยทีเดียว มันแบบมัน บอกไม่ถูกนะฮะ ก็ในเมื่อเพื่อนเขาท้ามาเล่นเราก็ต้องเล่นนะฮะ ก็จะทำใจแล้วกันนะฮะ โอ้ จะดูดิว่ามันจะมีอะไรโผล่มาอีกเหมือนตอนที่ผมเล่นไหมฮะ ก็ โอ้ย อย่าบอกว่าตอนนี้ รู้สึกแบบ สุดๆเลยฮะ โอ้โห แล้วดูเปิดมาเสียงก็บิ้วเลยฮะท่านผู้ชม โอ้โห มีทองให้เก็บด้วยฮะ มีกระดาษให้เก็บฮะ โอ้โห ดูรูปสิฮะท่านผู้ชม นี่เป็นแบบ ฝาผนังที่ เป็นรูปฝาผนังที่แล้วกล่องไม่มีอะไร เป็นรูปฝาผนังที่สุดยอดมากฮะท่านผู้ชม ในจังหวะนี้ แล้วเราก็ดูแผนที่กันเลยดีกว่า โอ้โห อ้าว ทางมืด เฮ้ย อย่านะ โห จังหวะนี้ก็มืดกันเหลือเกินฮะ ขอจุดเทียนได้ไหมฮะ ไปทางนี้ดีกว่า ตอนนี้จุดเทียนแล้ว ตอนนี้ผม ถือโทรศัพท์ห่างหน้าจอมากฮะ โอ้โห เจอประตู ประตูจะเป็นทางเลือกสุดท้ายในการไปนะฮะ เพราะมันเป็นอะไรที่ดักรออยู่ เอ้ย อุ๊ย ปิดตาก่อน อย่ามีอะไรนะ อุ้ย ไม่มีอะไร อะไรเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นฮะ เดินไปโหแล้ว เป็นห้องโล่งอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ณ จังหวัดนี้ โห มืดก็มืดฮะ เราต้องเดินสำรวจให้หมด เฮ้ย โอ้ยเจอทางแยกฮะ แต่เสียงมันก็บิ้วเหลือเกิน เจอออกไปแต่ขอบฟ้า เพลงนี้ต้องอย่า อุ๊ย เจอทางแยกแล้วอะ เพลงนี้ต้องอย่าทำให้ อุ้ย โอ้ โห ตกใจ แม่งนิดเดียวก็เอา เจอประตูอีกแล้วฮะ โอ้ย เจอเสียงอะไรวะ อย่านะ เทียนก็ไม่มี เว้ย ทางไหนวะเนี่ย ขวา จะตรงไปหรือจะซ้ายดี ตรงไปดีกว่าฮะ อย่านะ โอ้ โอ้ เล่นเกมนี้จะต้องอย่างเงียบเลยทีเดียวนะฮะ โอ้เสียงอะไรวะ เสียงแม่งก็บิ้วเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียง ไปทางไหนวะ ทางนี้ไม่ไปตรงไปแล้วกัน โอ้ เฮ้ยเจอกล่อง ขอเป็นเทียนเถอะ ไม่มีอะไรอีกแล้ว แล้วมันจะมาตั้งทำเพื่ออะไรวะ โอ้เจอประตูอีกแล้วนะท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเปิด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 เอ้ยเปิดไม่สุด เปิดเร็ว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 ไขไขไข เย้ อุ้ย โอ้ โอ้ แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่ในอยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ย เจอ โย่ พี่จ๋า พี่ชายพี่กระดูกพี่มีถั่วไหม พี่ไม่ตอบอ่ะ พี่มีกระดูกไหม โอเคฮะ พี่เขาไม่ตอบฮะ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายการคนอวดผีนะฮะ แล้วตอนนี้อยู่ในช่วงล่าท้าผีนะฮะ แล้วเราจะมาล่าท้าผีใน อุ้ยเจออีกแล้วแล้วเราจะมาล่าท้าผีใน อุ้ยเจออะไรได้อะไรไม่รู้อะเราจะมาล่าท้าผีใน ห้องล้างนะฮะ ห้องล้างหรือเปล่าวะเจอประตูอีกแล้วฮะ คุณเจนฮะตอนนี้คุณเจนสัมผัสอะไรได้มั่งฮะ ตอนนี้หนูสัมผัสได้ถึงพลังงานโอ้ยโอ้ยโอ้ยปิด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 อย่าอย่าอย่าคุณเจนนี่เหรอที่คุณสัมผัสได้โอ้ไม่เร็วหนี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  หนีหนีอุ้ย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 คุณเจนสัมผัสอย่างนี้อย่าสัมผัสเลยหนีหนีหนี โอ้แล้วก็ตามมาอย่าตามมาขอร้องตามมาทำไม อุ้ยทางไหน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 อุ้ยทางนี้ประตูปิด โอ้โห โอ้โห โอ้โหเอาทางไหนทางไหนทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่ก็นี่ กำครับห้องตันฮะห้องตันฮะ ห้องตันฮะทางนี้นี่นี่นี่ห้อง อุ้ยอุ้ยตามมาทำไมตามมาทำไม อุ้ยทางนี้ทางนี้เดินมั่วละณจังหวะนี้แม่งวิ่งไม่ได้ด้วยโอ้โหโอ้โหอุ้ย โอ้ เฮ้ยพอเหอะ ตามมาทำไมตามมาทำไม ทางตันครับทางตันเอ้าตันฮะ อุ้ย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 มันตัวอะไร อุ้ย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  หนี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 เอ้าทางตันโอ้โหเดินมั่วแล้วในจังหวะนี้ อย่าตามมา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  ทางไหนวะไหนต่อไหนต่อไหนต่อเอ้าห้องนี้ห้องเดิมนี่หว่าเอ้า เอ้าตัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยแล้วเสียงมันก็บิ้ว อุ้ย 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 เงียบแล้วฮะอย่ามานะ เสียงเงียบไปแล้วครับท่านผู้ชม อย่ามานะ แล้วเรามาติดในห้องอะไรเนี่ย โอ้ อย่าตามมานะจะดักอยู่หน้าห้องปะวะ แล้วดันเข้ามาในห้องตันอีก จะดักปะวะ แล้วจะต้องไปทางไหน ไปซ้ายสินะ อย่าดักนะเว้ย จะต้องไปนะไม่มีทางเลือกฮะณจังหวะนี้ โอ้ โหแล้วเจอทางแยกอีกแล้วครับท่านผู้ชม เปิดประตูแล้วกัน คือ โอ้โห คุณเจนตอนนี้คุณเจนสัมผัสอะไรได้มั่งไหมฮะ ตอนนี้เจนสัมผัสได้ว่ามีพลังงานบางอย่างนะ พลังงานบางอย่างเฮ้ยเจอเทียนนะฮะ ตอนนี้ผู้กล้าของเรา กำลัง ทำภารกิจนะฮะ โหอย่ามีอะไรนะ อย่ามีอะไรนะอย่ามีอะไรนะแล้วเราจะต้องไปไหน เลี้ยวตรงนี้ก็ได้ฟะ โอ้โห โอ้ โหตอนนี้เรากำลังอยู่ในรายการคนอวดผีอยู่นะฮะตอนนี้เราก็ต้องลังล่าท้าผีนะฮะตอนนี้จุดเทียนก่อนนะฮะ ให้ผู้กล้าของเราจุดเทียนขึ้นมานะฮะแล้วก็เจอโครงกระดูกแล้วฮะ ให้ผู้กล้า อุ้ย ย่อ ย่อ ตอนนี้เจนสัมผัสได้ว่าตัว โครงกระดูกนั้นย่อฮะกำลังมีพลังงานบางอย่างอยู่นะฮะ ให้ผู้กล้าของคุณไปนั่งย่อกับมันนะฮะ อุ้ยนั่งย่อดินั่งย่อย่อแล้วฮะย่อแล้วฮะย่อไม่ได้ฮะ ย่อไม่ได้ฮะให้ทำไงต่อฮะ ย่อไม่ได้ฮะโย่พี่มีถั่วไหม พี่ไม่มีถั่วพี่ไม่ตอบฮะแล้วเราก็ต้องอุ้ย เฮ้ย มาได้ไงวะ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเรื่องนี้ ริวจะไม่ยุ่งเรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งนะ หนีเอ้าเจอทางตัน ไขประตูออกมาอย่างมีอะไรโผล่มานะ ไม่มีฮะ ไม่มีอะไรโผล่มาฮะ ตอนนี้ให้ผู้กล้าเปิดหีบนะฮะ หีบที่อยู่ตรงนั้นเปิดออกมาฮะ ได้ทองหนึ่งอันฮะ นี่พี่จะไปขุดทองกันเหรอฮะ เอาทองมาทำไม อุ้ยเจอทางตันฮะ อุ้ย อุ้ย เพลงเกมนี้ต้องพูดไว้ก่อนนะเว้ย แล้วเราต้องย้อนไปเจอไอ้หุ่นนั้นใช่ไหม อ้าว แล้วหุ่นจ๋า เว้ย แล้วทางมืดจุดเทียนก่อน เทียน จุดเทียน เทียน อ้าว แล้วดับกำ อุ้ย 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 ขนลุก แล้ว พี่จ๋า พี่จะมาทำไม โอ้ โห ตกใจ พี่ผมไม่ไหวแล้ว ผมขอหยุดรายการได้ไหม เราจะต้องเดินไปฮะ เดินต่อไปฮะ ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ